ผลกระทบเป็นไงบ้าง
ระเบียบใหม่นะ
อ่าเชิญพี่ผู้ชายตรงนี้เลยครับ
ก็ผมสมมาตรคุณนาประธานสภาคนพิการ
เราจะพยายามจะแก้ไขปัญหา
ผลกระทบจากผล ที่เราได้รับจาก โรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ในการดำรงชีวิตของคนตาบอดหรือผู้พิการในแต่ละในในจังหวัดนั้น มี
และและองค์ประกอบ นะครับเพราะนั้นเข้าใจตรงกันฉะนั้นถ้าเรารู้เราจะเดินหน้าตามนี้ตอนนี้ตอนนี้กำลังขอว่าพวกเรา ในใน paper นั้นอาจจะสมมติแล้วเขาเขาเรื่องว่าแต่ละคนเขียนชื่อตัวเอง มาจากชมรมไหน และปัญหาที่เราเจอในช่วงโควิด เราคิดว่าปัญหาของเราเนี่ยหนักหนาสองคนสองข้อ นะแค่อย่างมากไม่เกินสองข้อ
เพราะว่า งานก็ไม่ได้ทำ ก็บางคนที่จะได้จ้างงานก็ถูกเลิกคือเก็บพักไว้ก่อน นี่คือคือปัญหาที่น้องเจอนะคะ แล้วก็อีกคนก็คือ บ้าน
การ บัตร
เขา
ก็มันก็เป็นโอกาสของเราว่า วิกฤตเนี้ยคือโอกาสของเราว่าพ่อแม่ลูกได้ทำงานร่วมกันเราก็ได้แบบได้คุยกันมากขึ้นอย่างคุณพ่อเนี่ยก็จะสอนเรื่องขิมเรากินข้าวแกงเราก็เล่นขิมทีนี้ทุกคนทราบว่าเป็น activity ขิมนะคะคือเวลาลูกไปเรียนขิมมาคุณพ่อเนี่ยก็จะเป็นคนสอนขิมลูกทุกครั้งที่ลูกกลับมาเรียนฉะนั้นพ่อเนี่ยจะมาต่อยอดให้ลูกตลอดเหมือนกับโควิดครั้งนี้มันก็เป็นโอกาสที่ให้ครอบครัวเราได้ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นแล้วคุณพ่อก็สอน
มีแบบว่าช่วงโควิด จัดประชุมกรรมการไม่ได้เลยสามเดือน เว้นระยะห่างไง
แล้วไหนจะล่ามด้วย
ก็ล่ามด้วยล่ามก็ไม่มี
คุณสว่างศรีสม นะครับ ขอผู้รับรองครับ เลขากลุ่มครับ เลขานี่ต้องเอาแบบ คารมคมคมเชียวเลย ไม่ผมจำไม่ได้
ลงไม่ได้
คุณณรงค์ไปวันเสาร์ครับขอผู้รับรอง เอา นะครับ ประธานประธานกลุ่มเราชื่อคุณสว่างศรีสมนะครับ ส่วนเลขากลุ่มเราชื่อคุณณรงค์ไปวันเสาร์
อะไรบ้างวะ ไอเลขาเนี่ย
นะครับเรียบร้อย
ไม่เคยที่เลย จ่ายตังค์เดียว
ครับ
เปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ แต่ก็ทำไม่เป็น
ผมเองก็ไม่เป็นผมเองก็ไม่เป็นครับ
หมื่นยังไม่ได้เลยนะ
สรุปนิดนึงก่อนว่าต้องฟังคน
ยังไม่ได้เลย นะครับ นะ
อยากช้าไงเราเลย
เบี้ยแปดร้อยเป็นพันหนึ่งก็ให้ไม่ทั่วถึง นะครับเนี่ยยังไม่ได้แต่ว่าการสื่อของเราเนี่ยบางทีเราสื่อผิดนะ ผู้พิการที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ได้แล้ว
ได้รับผลกระทบคนที่ช่วยกันดูแลอยู่ด้วยกันนะนะอ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องหลัก แล้วส่วนเรื่องเวชภัณฑ์เรื่องการได้รับความช่วยเหลือในโดยเฉพาะในระยะแยกแรกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมาเล่าสู่กันฟังอีกที เพราะตะกี้มีพาดพิงนิดนึงว่าไปทางสมาคม แต่ผมเข้าใจว่ามันมีหลายส่วนงานที่ดำเนินการเรื่องนี้นะ
อ่า
แต่เราเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าลึกๆแล้วเป็นยังไงกับเรื่องนี้ เชิญเชิญพี่ท่านท่านขวามือผม
เรียนวิทยากร ครับ ผม